อาหารมิใช่เป็นเพียงอาหารเพื่อดำรงชีวิตเท่านั้น หากแต่เป็นงานศิลป์ที่หลอมรวมวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และความงดงามของแต่ละชนชาติไว้ในสำรับ อาหารไทยก็เช่นกัน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จวบจนรัตนโกสินทร์ อาหารชาววังถูกปรุงด้วยความละเมียดละไม ใช้วัตถุดิบพื้นถิ่นมารังสรรค์อย่างพิถีพิถัน พร้อมจัดวางลงในสำรับอย่างมีแบบแผนงดงาม นำเสนอในถ้วยเบญจรงค์ลายดอกไม้ ทุกอย่างล้วนมีความหมายและเรื่องราว
และนี่คือการเดินทางเพื่อให้คุณได้รู้จักไทยในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนเสน่ห์อาหารไทย
Thai-licious.
ว้าว
ว้า ว looks so อร่อยมาก
น่ากินมาก
ใช่
อุ้ยอันนี้อะไร
โอ้ น้ำพริกกะปิของโปรดของเอมิลี่ชอบมากเลย
ชิมเลย เอมิลี่ชิมเลย
โอ้ ชอบแบบว่าที่เขาทำ
แกะสลัด
แกะสลัก
ออกมาสวยเลย
โอ้ สวยมาก
อืม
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 อร่อย
อืมอร่อย
หนึ่งสองสาม cheers
Cheers อืม อืม
อืม มันลาบ
อืม
ชอบรสชาติไทยนะเพราะว่ารสชาติของไทยมีแบบเค็มเปรี้ยวหวาน
อืม เอมิลี่ชอบเมนูไหนบ้างคะ
อาจจะต้องเป็นกะปิค่ะ เพราะว่าเอมิลี่เป็นคนที่ชอบกินกะปิอยู่แล้ว แล้วก็ที่นี้มันอร่อย อร่อยมากค่ะใช่
แล้วคิดว่าอาหารไทยเนี่ยมีเสน่ห์อะไรบ้างคะ
คิดว่าอาหารไทยไม่ใช่แค่อาหาร แต่ว่ามันแบบ วัฒนธรรมของประเทศไทยด้วยค่ะ เวลาเอมิลี่มาครั้งแรกเอมิลี่รู้สึกว่า คนไทยเขากินแล้วก็คุยไปด้วย มันไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะใช่
ค่ะ
เพราะว่าประเทศของเอมิลี่เราจะกินเพื่อให้อิ่ม ไม่ใช่เหมือนที่คนไทยทำใช่ อันนี้ทำให้เอมิลี่แบบรู้สึก ฟูใช่ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยคืออยากให้เขาได้สัมผัสรสชาติที่เป็นดั้งเดิมจริงๆของอาหารไทยเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ทานอาหารแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายสุขภาพดีนะคะ เพราะอาหารไทยมีเสน่ห์และเรื่องราว เสน่ห์อาหารไทย Thai-licious ค่ะ
หลายคนรู้จักอาหารไทยจากรถเข็นริมทาง หรือร้านดังที่ต่อคิวยาวเหยียด แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่ารสชาติของอาหารไทยยังถูกนำไปเผยแพร่ และต่อยอดในสถานที่ที่เราคาดไม่ถึง ที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปตอนนี้ ไม่ใช่แค่ห้องเรียนธรรมดานะคะ แต่คือห้องเรียนที่สอนให้เข้าใจวัฒนธรรมไทย ผ่านทุกคำที่ลิ้มรส ที่ธรรมศาสตร์ อาหารไทยไม่ใช่เมนู แต่คือเครื่องมือในการเชื่อมต่อใจผู้คนจากทั่วโลก
จริงๆเขาก็เซอร์ไพรส์นะพอเราพูดถึงรสชาติพื้นฐานของอาหารไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวรสเผ็ดรสเค็มรสหวานหรือแม้กระทั่งรสอื่นๆที่เรามักจะไม่ค่อยพูดถึงว่ามันอยู่ในอาหารด้วยเขาก็ยิ่งตื่นเต้น
หลาย ๆ วัตถุดิบที่เราคิดว่ามันมาจากไทยหรืออะไรมันไม่ได้มาจากไทยเลยแล้วมันก็ import มาจากต่างประเทศบางอันก็คือมาไกลมากอย่าง papaya นะคะคือมาจากคนละทวีป
เสน่ห์ของอาหารไทยแล้วก็เสน่ห์ของ ingredients ของไทยอ่ะมันแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ทางวัฒนธรรมของไทย เพราะว่าในอาหารไทยเนี่ยมันมีรสชาติที่มีความหลากหลาย ศิลปินระดับโลกตอนนี้ก็หันมาสนใจกินอาหารไทย รีวิวอาหารไทยมาเล่นคอนเสิร์ตบ้านเราก็มีภาพอาหารไทย กินพร้อมกับ ภาพตัวเองก่อนขึ้นเวทีอย่างที่ผ่านมาคอนเสิร์ต Blackpink เป็นต้น หรือว่าศิลปินไทยเราไปแสดงต่างประเทศในโคเชล่าหรืออะไรก็ตามก็มักจะไปพร้อมกับอาหารไทยที่เขาต้องการโปรโมทหรือจริงๆมันเป็นวาระที่ถูกกำหนดแหละ มันเป็นวัฒนธรรมที่ใครๆก็ enjoy อ่ะอาหารบ้านเราอร่อยมีครบทุกรสอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันใช้เป็นภาษาสื่อสารสากลความเป็นไทยบนเวทีโลกได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นอาหารทำหน้าที่เปรียบเสมือนเครื่องมือนะเครื่องมือทางการสื่อสารทางการทูตทางวัฒนธรรม
So how you feel and the flavor?
It's so good.
Yeah? <laughs>
Nice. Yeah. Incredible.
I think in like one year you'll be perfect. You'll be eating like 10 chilies. <laughs>
สำหรับใครหลายคนการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การชมวัดวาอาราม หรือชายหาดสวยงาม แต่เริ่มต้นจากรสชาติที่พบได้ตามท้องถนนและทุกตรอกซอกซอย
นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของอาหารริมทาง
อาหารไทยไม่ใช่แค่อาหาร แต่ว่ารวมวัฒนธรรม ถ้าเราอยู่กับคนไทยแล้วก็ได้ลองชิมอาหารไทย เราก็อิ่มใจและก็happy ด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือเสน่ห์อาหารไทยหรือว่า
Thailicious บ๊ายบาย